ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน namoreads ค่ะ วันนี้เราอยากจะมารีวิวหนังสือเรื่องหนึ่งค่ะทุกคนที่คาดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วบ้างเนาะ จากใน reading vlog ของเราก็เคยอ่านเรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือ Katabasis เขียนโดย R.F. Kuang ค่ะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยว่ารีวิวนี้ก็คือจะไม่มีสปอยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็คือจะเป็นการเล่าถึงพล็อตของเรื่องเนาะ แล้วก็มีการเล่าประสบการณ์ที่เราได้จากการอ่าน ความรู้สึกที่เราได้จากการอ่าน แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเล่มนี้มันมีดียังไง อะไรประมาณนั้นค่ะ R.F. Kuang เนี่ยเขาก็เขียนหนังสือมาหลายเล่มมาก อย่างเช่นซีรีส์ The Poppy War เนาะ3เล่ม เล่มที่ 4 ที่เขาเขียนมาก็คือ The Babel ค่ะ แล้วก็เล่มนี้ก็จะเป็น Katabasis ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ 5 ของเขาเองนะ ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วนะทุกคน เพราะว่าเล่มที่ 5 แต่เขาคือแบบมีชื่อเสียงมาก ทั้งๆที่เขียนมาแค่ 5 เล่มเอง แต่ว่าทุกเล่มที่เขาเขียนมา เล่มที่เขาออกมาก็คือเหมือนได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ เรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้ค่ะ ก็คือตัวเอกคืออลิสลอเนาะ อลิสลอเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกค่ะ ของที่เคมบริดจ์ เคมบริดจ์อันเนี้ยจะไม่ใช่เคมบริดจ์ธรรมดาที่เราเคยได้ยินกัน แต่จะเป็นเคมบริดจ์แบบเวอร์ชัน magic คราวเนี้ยเขาอะprofessor ของเขาที่เขาอยู่ under อะคือ professor Grimes เขาเสียชีวิตลงไป และ professor Grimes เนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนเป็นผู้มีชื่อเสียงทางด้านแบบ magic ด้านเนี้ยมาก ๆ เลย คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน magic ในแบบ professional นี้เนาะมากๆอลิสเขาอยากได้ letter of recommendation จาก Professor Grimes และอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปหา Professor Grimes เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอะมีส่วนทำให้ตัว professor ของเขาเนี่ยเสียชีวิตลงไป เขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปยัง Hell เนาะ แล้วก็ไปเอา letter of recommendation กับ Professor Grimes คราวนี้เรื่องของเรื่องคืออลิสเขาก็วางแผนแหละเพราะว่าการเดินทางไป Hell ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เขาก็วางแผนว่าเขาจะทำยังไงดี เขาก็ศึกษาว่าแบบ Hell มันจะต้องแบบเป็นโครงสร้างยังไง มีแบบแผนที่ยังไงนู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วใครรู้ทุกคนคือ คนที่รู้คือ Peter Murdoch ค่ะ Murdoch นี่นามสกุลเหมือนกับคนที่เล่นอันนี้เลยเนาะ ตัวละคร Daredevil หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนเราอ่านคือเรานึกถึง Daredevil มาก ๆ เลย เอาล่ะ Peter เนี่ยได้ยินว่าตัวอลิสเขาอยากไปหา Professor Grimes ที่ Hell คราวนี้เขาก็อ่ะไปด้วยจ้า ขอไปด้วย อ่ะ แต่ว่าก็คืออลิสก็แบบจะมาทำไม คือเราก็ไม่ได้แบบเป็นญาติดี ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้ออะไรกันขนาดนั้น ไม่ต้องไปด้วยก็ได้ คือสองคนนี้อลิสกับพีเตอร์เนี่ยเขาเป็น academic rival กันทุกคน คืออย่างนี้ คือเขาเข้ามาในตัวเป็นปริญญาเอกเหมือนกันเนาะตัวพีเตอร์เขาก็จะเป็นแบบ sunshine แบบทุกคนชอบไปไหนมาไหนทุกคนเอ็นดู คือเนื่องจากแบบเขาแบบรูปร่างหน้าตาดีหล่อ smart อะไรอย่างเงี้ย คืออลิสเขาก็คอมเมนต์เล็กๆว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงแบบ ไม่เห็นทำอะไรเลยวันวันหนึ่ง มา meeting group meeting ก็ไม่เห็นมา แต่ว่าแบบก็ไม่เห็นมีใครโกรธ ไม่เห็นมีแบบใครว่าอะไรเลย เหมือนเป็น darling ของแบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างคอมเมนต์กันนิดนึงสองคนนี้ก็แต่ละคนก็ค่อนข้างคอมเมนต์กัน ตัวพีเตอร์ก็คอมเมนต์อลิสในอีกแง่หนึ่งเนาะแต่ว่าก็มันก็จะไปเฉลยตอนหลังๆ ว่าแบบทำไมถึงคอมเมนต์คราวนี้โอเคสองคนนี้ก็เดินทางไปยังนรกเพื่อเอา letter of recommendations แล้วก็ไปเจอ Professor Grimes เรื่องพล็อตคือมีแค่นี้เลยทุกคน สำหรับส่วนที่เราชอบนะ คือมันมีส่วนของตัวละครที่เพิ่มมาในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญเราไม่สามารถบอกได้ มันเป็นตัวละครสำคัญเลย ซึ่งอ่ะทุกคนก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วว่าต้องเจอในนรกแน่นอน เพราะว่าเปิดเรื่องมาคือ เอออันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งของเรื่องนี้นะ คือเปิดเรื่องมาแล้วเขาแบบเฮ้ยเดินทางเลย เริ่มเลยแบบ เหมือนแบบเหยียบแบบคันเร่งแล้วอะรอแบบเอาเท้าเหยียบคันเร่งแบบหน้าคันเร่งไว้แหละพอเปิดมาปุ๊บไม่กี่หน้าคือแบบปื๊ดเลย เรื่องเดินเลยเร็วมาก ชอบตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวละครนั้นก็มีความสำคัญแล้วก็ เออก็แบบเซอร์ไพรส์พอสมควร แล้วก็คนชอบแมวน่าจะชอบเรื่องนี้มากค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะ คือมันมีการเสียดสีสังคมการ เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ในระดับมหาลัย ในระดับวิชาการได้ดีมาก คือเนื่องจาก คือเราบอกอะไรไม่ได้ทุกคน แต่ว่าลองนึกดูนะ สมมุติว่าprofessor อาจารย์เราอ่ะเขาก็แบบยิ่งใหญ่ แล้ว เราก็เป็นแบบอารมณ์ผู้น้อยอะ่ะ คือจริงๆมันก็เกิดในทุกสังคมแหละ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสังคมวิชาการ แต่ว่าเนี้ยเขายกมาในแบบสังคมวิชาการเนาะ มันเกิดในทุกสังคม มันมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ผู้น้อย ผู้น้อยก็ต้องทำตามผู้ใหญ่ทุกเรื่องไป ซึ่งมันก็จะเป็นความอัดอั้นตันใจของผู้น้อยด้วย ก็คือมันทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือชี้จุดได้ดีหลาย ๆ จุดเลยทุกคน ก็อีกเรื่องหนึ่งคือเพิ่งนึกออก ใครชอบแมวน่าจะชอบเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่า นางเอกมีแมว เหมือน feel แบบแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ ก็คือจะมีสัตว์ประจำตัวเนาะที่ ในเรื่องนี้นางเอกก็จะมีแมวค่ะสำหรับการดำเนินเรื่องเรื่องนี้นะ คือเรารู้สึกว่า ก็อย่างที่บอกเลยคือเปิดมาแล้วเขาเริ่มเลย ก็จะเป็นข้อดีของเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือพอมันเริ่มแล้วมันก็จะมีจุดแบบจุดอ่อมอยู่นิดนึง พอสมควรเลยคือเพื่อนๆลองคิดดูนะ เล่มเนี้ยหนา 540 หน้า ถ้าเกิดมันไม่อ่อมเลยอะ่ะ มันจะต้องแบบมีเนื้อเรื่องเยอะขนาดไหนในการที่จะใช้ 540 หน้าในการเล่าเรื่องโดยที่ไม่อ่อมเลย อีกจุดหนึ่งที่เราอยากพูดถึงคือเรื่องของภาษาในการดำเนินเรื่องค่ะ ประโยคไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากทุกคนคืออ่านง่ายแต่ ศัพท์ค่อนข้างยากค่ะ ช่วงแรกๆคือเราแบบเปิดแบบ คือมันเป็นศัพท์แบบที่มันไม่ได้เจอในนิยายปกติอะทุกคนมันเป็นศัพท์แบบค่อนข้าง academic หรือเปล่า เราไม่แน่ใจเหมือนกันอะอย่างเช่นแบบ สมมุตินะ อันนี้สมมติ ซึ่งคำเนี้ย ทุกคนอาจจะเคยเห็น ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากทุกคนสมมตินะ เราจะพูดว่าเราเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเพิ่มขึ้น ก็จะใช้คำว่า increase คนปกติก็จะใช้ increase แต่ว่าศัพท์ที่แบบสูงขึ้นมานิดนึง ที่แบบว่าดูแบบมีวิชาการนิดนึงก็จะเป็น elevate ซึ่ง อ่ะ elevate เนี่ยมันไม่ได้เป็นศัพท์วิชาการที่ใช้ในเรื่องนี้ด้วยทุกคน เรื่องเนี้ยใช้เหนือกว่านั้น แต่เรายกตัวอย่างให้ดู ซึ่งคำว่า elevate เนี่ยก็คือ คนทั่วๆไปอ่ะ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองไม่ใช่เป็นภาษาแม่เนี่ย ก็อาจจะไม่รู้จักคำนี้ทุกคน ซึ่ง elevate เนี่ย เราก็เพิ่งรู้จักตอนประมาณช่วงมปลายช่วงจะสอบเข้ามหาลัย คือก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักนะ เออ อันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันเป็นปัญหาสำหรับเราคืออ่านยากตรงนี้ แต่ตอนแรกๆอย่างที่บอกไปเราก็เปิดดิกเนาะ สักพักนึงคือเราแบบ เปิดดิกอะเราไม่มีทางอ่านจบแน่นอนเลย เราก็เลยแบบเลิกเลิกเปิดดิกไม่เปิดแหละ ก็อ่าน feel feel ไปอ่ะ ก็พออ่านได้อยู่ทุกคนไม่ได้ดูแบบไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ย ก็เดา context ไป อีกอย่างหนึ่งmagic system world building ของเล่มนี้ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ คือมันจะมีกราฟิกในเล่มนี้ด้วยนะ คือถ้าเกิดใครดูแบบคลิปรีวิวหรือคลิปคนที่เล่าเรื่อง Katabasis มาก่อนเนี่ย ก็จะเห็นตัวที่เป็นแบบspiral เป็น map ของ อะไรนะ ตัว Hell ใช่ไหม ก็จะเห็นอันนี้ ซึ่ง มันก็มีความซับซ้อนเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไป โฟกัสอะไรตรงนั้นมากเท่าไหร่ทุกคน เราก็อ่านแบบเอา feel feel อะแล้วเป็นพวกแบบอ่านเอา feel feel ทุกคน เราแบบไม่ได้ ไอ้นี่เท่าไหร่อะไม่ได้แบบไปลงแบบเฮ้ยฉันต้องรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ย เราอ่านเอาสนุกค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็มีประมาณ 2 จุดนะ ที่เรารู้สึกว่าเล่มนี้มันดูแบบเป็น controversial สำหรับเรา พอสมควรสำหรับ2จุดนี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ 2 จุดนี้มันเป็นจุดที่เราแบบ overcome เราก้าวข้ามผ่านมันไปได้เนาะเราก็ไปเลือกที่จะไป โฟกัสด้านอื่นแทนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับรีวิว Katabasis เนาะเล่มนี้คือรีบอ่านแล้วมารีวิวมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดมารีบรีวิวแล้วนะ จะบอกว่าเราอ่านจบไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ อันนี้คือรีบแล้วทุกคน เดี๋ยวจะพยายามมารีบอ่านรีบรีวิวให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเป็นคนที่หยิบเล่มใหม่มาอ่านค่อนข้างเร็ว แล้วก็อ่านจบเร็วแต่ว่าไม่ค่อยรีวิว ดองรีวิวค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าอ่าน Katabasis ก็มาเมาท์มอยกับเราได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีหนังสือออกใหม่ทั้งหลายแหล่เนี่ย ถ้าเกิดมีเล่มไหนที่เพื่อนๆสนใจ แล้วแบบอยากได้รีวิวอะไรเงี้ย สามารถแบบทักหลังไมค์หรือว่าทักมาหาเราได้เลยนะ เผื่อว่าเราอ่านแล้วทุกคน เพราะว่าบางเล่มเราอ่านแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้แบบออกรีวิวมาเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถทักมาถามได้เลยนะ สามารถทักมาเมาท์มอย หรือว่าอยากได้แบบความเห็นอะไรเงี้ย ทักมาคุยกับเราได้เสมอเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้รีบอ่านรีบรีวิว Katabasis by R.F. Kuang ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมา แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ